นะฮะ vision ยังหมายถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ด้วยอีกวิดีโอหนึ่งที่อยากจะให้ดูผมชอบมากอันนี้เป็นอันที่ผมชอบมากเป็นการส่วนตัวนะฮะคือวิดีโอของแจ็คหม่าผู้ก่อตั้งอาลีบาบาแต่ว่าแจ็คหม่ามาพูดแจ็คหม่าจริงๆแล้ว มี speech เยอะมากแต่มาพูดวันนี้มันก็เท่มากอยู่แล้วเพราะมันเขาทำสำเร็จไปแล้วถูกไหม แต่วิดีโออันเนี้ยเป็นวิดีโอที่พิเศษมากเพราะเขาพูดในปี 1999 ปีที่อาลีบาบาเพิ่งเริ่มยังเป็นวุ้นๆอยู่เลยนะฮะ คือปีนั้นแจ็คหม่ายังไม่มีอะไรเลยเขาพูดในอพาร์ตเมนต์ของเขาที่ที่อาลีบาบาเป็นจุดก่อตั้งเริ่มต้นของอาลีบาบา กับเพื่อนประมาณสัก10กว่าคน ตอนนั้นอาลีบาบายังเป็นบริษัทเล็กมากๆอยู่ เขาพูดถึงอาลีบาบาเทียบกับ eBay กับ Yahoo เปรียบเสมือนว่าบริษัทอาลีบาบาเนี่ยมี sizing ใกล้เคียงกับ eBay ใกล้เคียงกับ Yahoo ทั้งที่ในความเป็นจริงในปี 1999 เนี่ย บริษัทอาลีบาบามี sizing เล็กกว่า eBay สักประมาณล้านเท่าได้มั้ง หรืออาจจะ10ล้านเท่า นะฮะเล็กกว่านะ แต่เขาไม่กลัวเลยอ่ะ เขาพูดราวกับว่าแน่บริษัทอาลีบาบาจะต้องใหญ่แบบ eBay แน่นอน แน่นอน ดูสีหน้าดูแววตาของแจ็คหม่านะฮะนี่คือความตั้งใจของคนที่แล้วเขาทำสำเร็จจริงๆวันนี้ eBay กับ Yahoo รวมกันนี่ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของอาลีบาบาเลยด้วยซ้ำนี่คือคนที่มีความฝันมี vision แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆนะลองดู เราโชคดีมากๆเลยนะที่วันนั้นนะในปี 1999 มีคนเอากล้องวิดีโอเข้าไปถ่าย speech อันนี้ของแจ็คหม่าออกมาไม่งั้นเราจะไม่มีทางเห็นเลยว่าเฮ้ยเขาทำได้จริงๆ จากวันที่เขาไม่มีอะไรเลย
而今天，我想把大家请过来，跟大家共同探讨以后至少5年、10年我们要做的事情。那么阿里巴巴我们将做成怎么样？我想，从黄页的时候我就提过，黄页所要瞄准的对象不是国内战略，而是国际战略。我们所有的竞争对手不在于中国，而在于美国的硅谷。如果说第一，我们把阿里巴巴定位，就把它作为国际站点，我们不要把它定位是国内站点。第二个呢，我想就是我们要学会硅谷人的一种拼劲。如果说我们是早上8点钟下班，5点钟8点钟上班，5点钟下班，这个不是搞高科技啊，这个绝对不是我们阿里巴巴能成功。如果说我们有这种精神，反正我上班了，将近8点钟上班，5点钟下班了，OK，赶紧去其他地方。人家美国人强就强他的硬件，强就强他的系统集成，这方面确实比你早。但是玩信息玩软的，中国人的脑袋绝不比人家差。我们在座的所有的人的脑袋绝不比任何人差。
这就是我们敢跟美国人斗的一些东西，我们绝对敢斗。如果我们是好的 team，好的团队，我们自己知道我们想做什么，我们想干些什么的时候，我相信我们是可以以一挡五，以一挡十。我们能够赢政府机构，我们能够赢其他很多的民营企业、大的这种企业的时候，凭的是我们的精神、我们的意识、我们的创新概念，以及我们这种拼劲才能去斗。否则的话，跟他们有什么区别呢？谁都知道，Internet 是个泡沫。我刚才讲的危机感就是 Internet 这个泡沫现在越来越来越来，什么时候破？然后呢，把股票掉了，哎，eBay 股票会涨。那么有一天 eBay 股票涨了以后，可能阿里巴巴社区的股票涨，所以不要担心。我觉得 Internet 这个梦不会破，这个泡沫不会破。我们为后面的3、5年所付出的代价是非常惨重，只有这样的惨重的代价，才会赢得我们未来的取得的成功。那么，目标是2002年阿里巴巴上市。
เพราะในที่สุดหุ้นของอาลีบาบาก็ ทุกท่านทราบนะฮะไป listed อยู่ที่ NYSE เป็นการ IPO ที่มีมูลค่าการ IPO ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครบีทได้นะฮะ คลิปนี้สอนผม2เรื่อง 1 มันทำให้ผมไม่เคยกล้าหัวเราะกับความฝันของใครอีกเลยเวลามีคนมาพูดอะไรกับผมนะฮะ สมมุติว่ามีเพื่อนผมคนนึงบอกว่าวันหนึ่งอยากจะทำบริษัทที่ใหญ่กว่า Uber เนี่ยผมถ้าเป็นสมัยก่อนผมอาจจะแบบฮ่าๆมันจะเป็นไปได้ไงวะแต่หลังจาก เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ย ผมไม่เคยกล้าหัวเราะกับความฝันของใครอีกเลยเพราะมันอาจจะเป็นไปได้จริงๆก็ได้คุณเห็นเพื่อนของ Jack Ma หลายคนทำหน้าแบบบ้าปะวะเงี้ยนึกออกไหมเห็นไหม เราตอนหลังใครหัวเราะแทนนะฮะ อันที่สองคลิปนี้สอนผมว่าอย่าดูถูกความฝันของตัวเองเช่นกันคุณอาจจะทำได้ก็ได้ เหมือนกับที่ Jack Ma ทำได้มาแล้วนะครับ ไม่ผมเชื่อว่าเขาเองก็ยังเดาความฝันของตัวเองเหมือนกันวันที่เขาพูด แต่เขาเชื่อว่าเขาทำได้นะฮะความเชื่อมันมีมากกว่านี่คือพลังของ vision นะฮะ